เกาหลีถึงกับตะลึงเมื่อทีมไฮพาสที่นำโดยสองสาวไทยสุดร้อนแรง โมเม ธนัชชา สุขสด และเพื่อนร่วมทีมโชว์ฟอร์มสุดร้อนแรงในศึกวอลเลย์บอลวีลีกเกาหลีใต้ หลังจากพาทีมเอาชนะทีมดังอย่าง พ่อใหญ่ IBK Altos ไปอย่างสุดมัน 3-1 เซตสร้างความฮือฮาให้กับแฟนวอลเลย์บอลทั้งในเกาหลีและไทยอย่างถล่มทลาย จนโลกโซเชียลแทบแตกเพราะแฟนๆต่างเข้ามาคอมเมนต์ชื่นชมความเก่ง ความนิ่งและความมั่นใจของสาวไทยที่สามารถยึดหัวใจแฟนบอลแดนโสมได้อีกครั้ง การแข่งขันครั้งนี้เริ่มต้นขึ้นท่ามกลางความคาดหวังจากแฟนๆว่าทีม IBK จะสามารถเก็บชัยชนะได้แบบสบายๆ เพราะมีผู้เล่นระดับทีมชาติหลายคนและประสบการณ์ในลีกสูงกว่า แต่กลับกลายเป็นว่าเมื่อเสียงนกหวีดเริ่มต้นขึ้น สาวๆไฮพาสที่นำโดย ธนัชชา สุขสด และโมเม กลับแสดงให้เห็นถึงพลังใจและความมั่นใจที่เต็มร้อย เปิดเกมด้วยการรุกหนักแอร์และเล่นอย่างมีระบบตามแผนของโค้ชที่เน้นเกมเร็วและการสกัดบล็อกที่แม่นยำ ความมุ่งมั่นของทีมนี้ชัดเจนตั้งแต่เซตแรก เมื่อพวกเธอสามารถเบียดชนะได้แบบสุดมัน ทำให้แฟนบอลในสนามเริ่มส่งเสียงเชียร์กันดังสนั่น เซตที่ 2 แม้ว่า IBK จะพยายามปรับแผนและใช้ประสบการณ์เข้ากดดันสาวไฮพาสแต่ทีมจากแดนโสมกลับต้องตกตะลึงกับพลังเกมบุกของสาวไทย โดยเฉพาะโมเมที่วันนี้อยู่ในฟอร์มสุดยอด ทั้งการตบหัวเสาการบล็อกและแม้แต่การเล่นเกมรับก็ดูมั่นใจมาก ธนัชชาเองก็ไม่ยอมน้อยหน้าโชว์ลูกตบที่ทรงพลังและแม่นยำทำให้ไฮพาสยังคงครองความได้เปรียบในช่วงกลางเกมและปิดเซตได้อย่างสวยงาม เมื่อเข้าสู่เซตที่ 3 IBK Altos ไม่ยอมแพ้ง่ายๆ กลับมาเน้นเกมรุกที่เฉียบขาดมากขึ้น โดยเฉพาะการใช้บอลเร็วกลางและการเล่นลูกข้ามบล็อก จนทำให้ไฮพาสต้องถอยตั้งรับแต่ด้วยความเหนียวแน่นของแนวรับและความแม่นของเซตเตอร์ทำให้เกมยังสูสีอยู่ตลอดจนกระทั่งท้ายเซต IBK อาศัยความนิ่งของผู้เล่นตัวเก่าแซงขึ้นมาคว้าเซตนี้ไปได้สำเร็จ เป็นการปลุกความหวังของแฟนๆในสนามให้กลับมาลุ้นกันอีกครั้ง แต่แล้วในเซตที่ 4 เหมือนพลังของสาวไทยกลับมาพร้อมความมั่นใจเต็มเปี่ยม ธนัชชาและโมเมช่วยกันทำคะแนนอย่างต่อเนื่อง ขณะที่เพื่อนร่วมทีมก็ประสานงานกันได้อย่างลงตัว ทุกคนเล่นด้วยพลังแห่งทีมเวิร์กที่สมบูรณ์แบบ เกมรับเหนียวแน่นจนฝ่ายตรงข้ามเริ่มหงุดหงิด การเสิร์ฟของสาวไทยสร้างปัญหาให้แนวรับของ IBK หลายครั้งและเมื่อถึงช่วงแต้มท้ายไฮพาสก็ไม่ปล่อยโอกาสให้หลุดมือ ปิดเกมด้วยชัยชนะสุดสะใจ 3-1 เซต ทันทีที่จบการแข่งขันสื่อเกาหลีและแฟนคลับต่างพูดถึงฟอร์มของสองสาวไทยอย่างกว้างขวาง หลายคนถึงกับออกปากว่าทีมไฮพาสมี เลือดนักสู้แบบไทยแท้ๆ ที่ไม่ยอมแพ้แม้ในสถานการณ์กดดัน หลายคอมเมนต์ในโลกออนไลน์ชื่นชมโมเมและธนัชชาว่าเป็นผู้เล่นที่มีความมุ่งมั่นสูงมาก บางคนบอกว่า Thailand Power จริงๆ เพราะเมื่อไหร่ที่มีผู้เล่นไทยลงสนาม เกมมักจะมีชีวิตชีวาและสร้างแรงบันดาลใจให้เพื่อนร่วมทีม ในโซเชียลมีเดียของเกาหลีใต้คำว่า Thai Power กลายเป็นแฮชแท็กที่ถูกพูดถึงอย่างต่อเนื่อง แฟนๆ ชาวเกาหลีหลายคนยอมรับว่าพวกเขาประทับใจในทัศนคติของนักกีฬาชาวไทยที่เล่นด้วยหัวใจและเต็มไปด้วยพลังบวก อีกทั้งยังมีรอยยิ้มอยู่เสมอแม้ในช่วงที่ทีมเป็นรอง ซึ่งสิ่งนี้กลายเป็นเสน่ห์ของสาวไทยในสายตาของแฟนบอลเกาหลีอย่างแท้จริง สำหรับโมเม ธนัชชา สุขสดถือเป็นหนึ่งในผู้เล่นไทยที่ปรับตัวได้เร็วในลีกเกาหลี การเล่นของเธอมีความมั่นใจและมีพัฒนาการขึ้นเรื่อยๆ จากเกมแรกๆที่ยังดูเกรงกลายเป็นวันนี้ที่กล้าเล่นกล้าตัดสินใจและสามารถเป็นกำลังสำคัญของทีมได้อย่างเต็มตัว โค้ชของไฮพาสยังให้สัมภาษณ์หลังเกมด้วยว่า ธนัชชาเป็นผู้เล่นที่มีศักยภาพสูงมาก เธอมีความเข้าใจเกมเร็วและมีสัญชาตญาณในการหาช่องทำคะแนน ถือว่าเป็นผู้เล่นที่สร้างความแตกต่างให้กับทีม ในขณะเดียวกัน โมเม ก็กลายเป็นขวัญใจของแฟนบอลเกาหลีไปแล้ว ด้วยบุคลิกที่น่ารักร่าเริงและมีพลังบวกตลอดเวลาเธอถูกยกย่องว่าเป็นแสงสว่างของไฮพาสเพราะทุกครั้งที่ทีมดูตกอยู่ในสถานการณ์ลำบาก เธอมักจะสร้างจังหวะสำคัญหรือกระตุ้นเพื่อนร่วมทีมให้สู้ต่ออย่างไม่ย่อท้อ ความทุ่มเทของเธอสะท้อนให้เห็นถึงจิตวิญญาณของนักกีฬาทีมชาติไทยที่แฟนๆชาวไทยภาคภูมิใจ หลังเกมสื่อเกาหลีหลายสำนักพาดหัวข่าวในแนวเดียวกันว่า สาวไทยนำไฮพาสคว่ำยักษ์ใหญ่ IBK สุดช็อก พร้อมชื่นชมว่าเป็นหนึ่งในแมตช์ที่น่าจดจำของซีซั่นนี้ เพราะไม่ใช่แค่ผลการแข่งขันเท่านั้นที่สร้างความประทับใจ แต่ยังเป็นวิธีการเล่นการรวมพลังของทีม และการต่อสู้จนถึงแต้มสุดท้ายที่ทำให้ทุกคนรู้สึกตื่นเต้นและอบอุ่นหัวใจไปพร้อมกัน ในฝั่งแฟนบอลไทยเองต่างก็พากันแสดงความยินดีผ่านช่องทางโซเชียลมากมาย หลายคนพูดเป็นเสียงเดียวกันว่า นี่แหละของจริงสาวไทยไม่เคยทำให้ผิดหวัง และอีกหลายคอมเมนต์ที่กล่าวชื่นชมว่า ธนัชชาเหมือนเกิดมาเพื่อเล่นในลีกเกาหลี เธอมีความกล้าและใจสู้แบบสุดๆ รวมไปถึงข้อความที่ว่าเห็นสาวไทยในต่างแดนแล้วภูมิใจมาก กระแสของเกมนี้ยังส่งผลให้ยอดผู้ติดตามเพจของทีมไฮพาสเพิ่มขึ้นอย่างรวดเร็ว โดยเฉพาะจากแฟนไทยที่เข้ามาให้กำลังใจและร่วมคอมเมนต์ในภาษาไทยผสมเกาหลีอย่างอบอุ่น นอกจากนี้ยังมีแฟนเกาหลีที่โพสต์ข้อความเป็นภาษาไทยเพื่อขอบคุณแฟนๆชาวไทยที่สนับสนุนนักกีฬาของพวกเขา เป็นภาพของมิตรภาพระหว่างสองชาติที่น่าประทับใจอย่างยิ่ง ความสำเร็จของเกมนี้ไม่ได้เป็นเพียงชัยชนะในสนามเท่านั้น แต่ยังสะท้อนให้เห็นถึงคุณค่าของความมุ่งมั่น ความทุ่มเทและการไม่ยอมแพ้ของนักกีฬาชาวไทยที่ไปสร้างชื่อเสียงในต่างแดน ทั้งธนัชชาและโมเมต่างพิสูจน์ให้เห็นว่า ความสามารถของนักวอลเลย์บอลหญิงไทยไม่ได้ด้อยกว่าชาติใดในเอเชีย พวกเธอสามารถต่อสู้ได้อย่างเท่าเทียมกับทีมระดับแถวหน้าของเกาหลีใต้ และยังทำให้คนทั่วเอเชียเห็นพลังของทีมชาติไทยในเวทีระดับอาชีพ หลังเกมไม่นานสื่อไทยเองก็รายงานอย่างต่อเนื่อง พร้อมทั้งเผยภาพรอยยิ้มของสองสาวไทยที่กำลังฉลองชัยชนะกับเพื่อนร่วมทีม บางสำนักถึงกับตั้งคำถามว่า นี่อาจเป็นปีทองของสาวไทยในลีกต่างประเทศหรือไม่ เพราะนอกจากในเกาหลีแล้วผู้เล่นไทยยังไปสร้างชื่อเสียงในญี่ปุ่น ฝรั่งเศสและยุโรปอีกหลายประเทศซึ่งถือเป็นช่วงเวลาที่วอลเลย์บอลหญิงไทยกำลังอยู่ในยุคทองอย่างแท้จริง แฟนคลับบางรายในเกาหลีถึงกับโพสต์ว่า ตอนนี้ผมไม่เชียร์ทีมไหนแล้วนอกจากทีมที่มีผู้เล่นไทยอยู่ ซึ่งแสดงให้เห็นว่าความนิยมของนักกีฬาชาวไทยกำลังเติบโตอย่างต่อเนื่อง ความอ่อนน้อมถ่อมตนแต่เปี่ยมไปด้วยความมั่นใจของพวกเธอคือสิ่งที่ทำให้แฟนบอลรู้สึกหลงรักและเคารพในเวลาเดียวกัน ชัยชนะของไฮพาสในครั้งนี้ยังมีความหมายมากในเชิงจิตวิทยาสำหรับทีม เพราะก่อนหน้านี้พวกเขาเพิ่งพ่ายในเกมสำคัญ แต่การกลับมาเอาชนะทีมใหญ่อย่าง IBK ได้แบบนี้ช่วยยกระดับขวัญกำลังใจของทีมอย่างมหาศาล โค้ชและผู้บริหารสโมสรต่างออกมาชื่นชมในความทุ่มเทของนักกีฬา โดยเฉพาะการทำงานร่วมกันระหว่างผู้เล่นต่างชาติและผู้เล่นเกาหลีที่เริ่มเข้าขากันมากขึ้น ในมุมของแฟนบอลชาวไทยเหตุการณ์นี้ถือเป็นอีกหนึ่งหน้าประวัติศาสตร์ที่น่าจดจำ เพราะมันไม่เพียงแค่แสดงให้เห็นถึงศักยภาพของนักวอลเลย์บอลหญิงไทยเท่านั้น แต่ยังเป็นแรงบันดาลใจให้เยาวชนไทยอีกมากมายที่ใฝ่ฝันอยากก้าวไปสู่ระดับโลกได้เห็นว่า ความฝันนั้นเป็นไปได้จริงหากมีความมุ่งมั่นและตั้งใจอย่างแท้จริง สุดท้ายแล้วเกมนี้ไม่ได้จบลงแค่เสียงนกหวีดสุดท้าย แต่ยังทิ้งความประทับใจไว้ในหัวใจของแฟนบอลทั้งสองประเทศ ความภูมิใจของชาวไทยที่ได้เห็นธนัชชาและโมเมโบกธงไทยในต่างแดน เป็นสัญลักษณ์แห่งความสำเร็จที่ไม่เพียงแต่ในสนาม แต่ยังเป็นภาพแทนของความพยายามและความสามัคคีที่ทำให้โลกได้เห็นพลังของสาวไทยใจนักสู้ที่ไม่เคยยอมแพ้ต่ออุปสรรคใดๆ และทำให้ชื่อของประเทศไทยดังขึ้นอีกครั้งในวงการวอลเลย์บอลระดับโลกอย่างภาคภูมิใจ